ประชุมสังฆกรรมนะคะ อันไหนอีกคะ
ทอดกฐิน
ทอดกฐินนะคะ อะไรอีกคะ
พระเจ้าทรงบัญญัติขึ้น
กฐิน
ถวายสังฆทาน
ถวายสังฆทาน อะไรอีกคะ
ทอดผ้าป่า แห่นาค
เมื่อกี้ใครตอบอะไร ทอดผ้าป่านะคะ มีไหมคะ
ยกช่อฟ้า
ยกช่อฟ้านะคะ บวชอ่าฟังให้ดีนะคะ พิธีที่พระพุทธเจ้า พิธีที่พระพุทธเจ้านะคะทรงบัญญัติขึ้นหรือว่าเป็นพุทธบัญญัติกับศาสนาที่เข้าสู่พิธีกรรมต่างๆของเรานั้น คือสิ่งที่ครูไม่ได้เขียนเนี่ยนะคะไม่ได้เช็คให้เนี่ยแสดงว่าเป็นนำศาสนาเข้าสู่พิธีกรรมเหล่านั้นใช่ไหมคะยากที่จะแยกจากกันได้ เราก็ได้สองส่วนแล้วทีนี้ครูอยากถามนักเรียนว่าในกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยนะคะมันมีพิธีการอย่างไรซึ่งนักเรียนอยากรู้เรื่องอะไรเป็นพิเศษบ้าง งานศพใช่ไหมงานศพพิธีศพนะคะพิธีศพนักเรียนต้องการทราบพิธีศพต้องการทราบรายละเอียดกับอะไรบ้างคะนอกจากพิธีศพแล้วนะคะ
ปลุกเสกพระ
ปลุกเสกพระโอ้โหนะคะอะไรอีกคะ
มงคลสมรสค่ะ
โอ้